สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมานำเสนอนะคะในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมนะคะซึ่งในเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองของไทยซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามกันแล้วนะคะเด็กๆค่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะเดี๋ยวเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อน นี่คือผังสาระการเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองของไทยที่เราจะต้องศึกษา เรื่องที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะตามระบอบประชาธิปไตย เรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่วนเรื่องที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของพลเมืองในกระบวนการเลือกตั้ง เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่งนะคะสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทย สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะอยู่คู่กับสังคมไทยเนี่ยมาเป็นเวลาช้านาน ซึ่งมีความผูกพันอย่างแนบแน่นและลึกซึ้งนะคะกับสังคมไทย เหตุผลที่สถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทยนะคะอยู่เคียงคู่กันมาอย่างยาวนานเป็นเพราะอะไรคะเด็กๆคะ เป็นเพราะพระมหากษัตริย์นะคะทรงยึดถือหลักทศพิราชธรรมนะคะในการปกครองประเทศซึ่งประกอบไปด้วยอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน และนี่ก็คือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย เด็กๆไม่ต้องจดนะคะเดี๋ยวไปพร้อมกับครูฝนเลยเนาะ ต่อไปค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะเด็กๆคะ หนึ่งนะคะก็คือทานทานในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงทานข้าวนะคะอ่าหมายถึงการให้โดยไม่มุ่งหวังประโยชน์ตอบแทนนะคะ สองศีลหมายถึงอะไรคะ หมายถึงความประพฤติที่ดีงามนะคะทั้งทางกาย วาจาและใจ สามนะคะบริจาคก็หมายถึงการเสียสละความสุขส่วนตนนะคะเพื่อประโยชน์ส่วนรวม สี่นะคะความซื่อตรงก็หมายถึงการดำรงตนอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต ข้อนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะเด็กคะ ห้านะคะความอ่อนโยนก็หมายถึงการมีอัธยาศัยไมตรีมีกิริยาสุภาพนุ่มนวลและที่สำคัญเลยมีสัมมาคารวะนะคะต่อผู้ใหญ่ ต่อไปค่ะ หกนะคะ ความเพียร ก็หมายถึงนะคะ ความวิริยะอุตสาหะนะคะ ในการปฏิบัติงาน โดยไม่ย่อท้อต่อความลำบาก เจ็ดนะคะ ความไม่โกรธ หมายถึงไม่มุ่งร้ายผู้อื่น หรือไม่อาฆาตพยาบาท แปดนะคะ การไม่เบียดเบียน หมายถึงการไม่สร้างทุกข์นะคะ ให้แก่ผู้อื่น การไม่นำของผู้อื่นเนี่ยมาเป็นของตนนะคะ โดยเจ้าของไม่ยินยอม เก้า ความอดทน หมายถึงความอดทนต่อสิ่งต่างๆนะคะ ทั้งทางกาย วาจา และใจ สิบนะคะ ความยุติธรรม หมายถึงความหนักแน่นนะคะ ความถูกต้องเที่ยงตรงนะคะ ไม่มีอคติ และที่สำคัญเลยก็คือไม่หลงไหลในลาภสักการะใดๆ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ในสังคมไทยกันบ้าง สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นสถาบันหลักของชาติที่มีความสำคัญต่อสังคมไทย คนไทยทุกคนนะคะ ควรเทิดทูนและเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ทรงมีความสำคัญต่อสังคมไทยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน และนี่ก็คือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นะคะ ดำรงตำแหน่งเป็นจอมทัพไทย ต่อไปค่ะ หนึ่งนะคะ ทรงเป็นประมุขของชาตินะคะ ทรงเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทย สอง ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความเป็นชาติและความสามัคคีของคนในชาติ สามนะคะ ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดเนี่ยจะละเมิดมิได้ สี่ ทรงสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่ชาติ ห้านะคะ ทรงทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมแขนงต่างๆ ซึ่งทำให้สิ่งนี้นะคะ ตกทอดสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน หกนะคะ ทรงนำความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆเนี่ยจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาเพื่อให้บ้านเมืองเนี่ยเจริญทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ เจ็ดนะคะ ทรงเป็นผู้นำในการพัฒนา อาทิตัวอย่างเช่น การปฏิรูปนะคะ ประเทศในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้านะคะเด็กคะ และโครงการในพระราชดำรินะคะ ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือรัชกาลที่เก้า และนี่นะคะก็คือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า รูปภาพที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทย ส่วนรูปภาพที่สองนะคะ ก็เป็นรูปเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะ เสด็จเยี่ยมประชาชนเพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อน ต่อไปค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ ทฤษฎีใหม่นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางการจัดการที่ดินและน้ำนะคะ เพื่อการเกษตรที่ยั่งยืน ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยทรงศึกษาและก็เผยแพร่ให้แก่ประชาชน ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกันบ้างนะคะเด็กขา ในอดีตนะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีการปกครองนะคะ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แต่เมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์นะคะ ทรงเป็นประมุข และก็มีรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ และนี่ก็คือรูปภาพนะคะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ บ่งบอกถึงความเป็นประชาธิปไตยนั่นเอง ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของไทยกัน ลักษณะสำคัญนะคะของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของไทย มีอะไรบ้างคะเด็กๆคะ หนึ่งนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวนะคะ จะแบ่งแยกมิได้ สองนะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นประมุข สามนะคะ อำนาจอธิปไตยนะคะ เป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ได้แก่อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการ โดยพระมหากษัตริย์นะคะ ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติเนี่ยผ่านทางรัฐสภา อำนาจบริหารนะคะ ผ่านทางคณะรัฐมนตรี และอำนาจตุลาการเนี่ยผ่านทางศาล นี่คือลักษณะสำคัญนะคะ ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของไทย นี่คือโครงสร้างนะคะ ในเรื่องของอำนาจอธิปไตยนะคะ ก็จะมีอำนาจนิติบัญญัตินะคะ อำนาจบริหาร และก็อำนาจตุลาการ ซึ่งอำนาจนิติบัญญัตินะคะ ก็จะผ่านทางรัฐสภา รัฐสภาก็จะออกกฎหมาย ควบคุมการทำงานนะคะของรัฐบาล ส่วนอำนาจบริหารนะคะ ก็จะผ่านคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งมีหน้าที่บริหารประเทศนะคะ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ต่อมาค่ะ อำนาจตุลาการนะคะ ก็จะผ่านทางศาล ซึ่งศาลก็จะมีหน้าที่ตัดสินคดีความนะคะ ตามกฎหมาย นี่คือโครงสร้างนะคะของอำนาจอธิปไตย ก็จะมีอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และก็อำนาจตุลาการ โดยอำนาจนิติบัญญัตินะคะก็จะผ่านรัฐสภาอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอำนาจบริหารก็จะผ่านคณะรัฐมนตรี และอำนาจตุลาการเนี่ยก็จะผ่านทางศาล เดี๋ยวครูฝนจะมาเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของเนื้อหาในชั่วโมงเรียนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันคร่าวๆกันไปก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ สี่นะคะรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ห้า รูปแบบการปกครองของไทยนะคะเป็นแบบรัฐสภานะคะประกอบด้วยสองสภาก็คือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา หกนะคะประชาชนชาวไทยเนี่ยย่อมได้รับการคุ้มครองนะคะตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนด เจ็ดนะคะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลเนี่ยย่อมได้รับความคุ้มครอง แปดนะคะประชาชนเนี่ยมีสิทธินะคะหรือมีสิทธิในการออกเสียงรวมไปถึงลงสมัครเพื่อเข้ารับการเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎรนะคะตามที่กฎหมายกำหนด เก้านะคะรัฐบาลนะคะมาจากเสียงส่วนใหญ่ของผู้แทนราษฎรในสภา และมีพรรคฝ่ายค้านนะคะทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐสภา สิบนะคะประชาชนเนี่ยมีสิทธิและเสรีภาพในด้านต่างๆเช่นเสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นรวมไปถึงสิทธิในการได้รับการศึกษา เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูความสำคัญของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกันบ้างนะคะเด็กๆค่ะระบอบประชาธิปไตยนะคะให้ความสำคัญกับประชาชนในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เป็นระบอบที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนนะคะได้มีส่วนร่วมในการบริหารประเทศทั้งทางตรงนะคะเช่นการชุมนุมประท้วงรัฐบาลนะคะในกรณีที่รัฐบาลเนี่ยไม่แก้ไขปัญหาปากท้องให้แก่ประชาชน หรือทางอ้อมนะคะโดยการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรเนี่ยให้เข้าไปทำหน้าที่แทนตน ดังนั้นนะคะบทบาทของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจึงมีความสำคัญมาก ความสำคัญของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยนะคะแบ่งออกได้เป็นสามด้านได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆรู้หรือไม่ อ่าได้แก่ด้านความเสมอภาคนะคะด้านสิทธิและด้านเสรีภาพมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน หนึ่งนะคะด้านความเสมอภาคก็คือการปกครองนะคะตามระบอบประชาธิปไตยนะคะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน สองนะคะด้านสิทธิก็คือการปกครองนะคะตามระบอบประชาธิปไตยทำให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิต่างๆและสามนะคะด้านเสรีภาพก็คือการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยทำให้ประชาชนเนี่ยมีเสรีภาพต่างๆ กล่าวได้ว่านะคะภายใต้การปกครองตามระบอบประชาธิปไตยนะคะประชาชนเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองในด้านความเสมอภาค สิทธิและเสรีภาพอย่างมากนะคะประชาชนเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาตนเองและสามารถที่จะเข้าไปดำเนินการใดๆเนี่ยตามกฎระเบียบที่สังคมกำหนดไว้นะคะอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของพลเมืองนะคะในกระบวนการเลือกตั้งกันบ้าง การเลือกตั้งนะคะเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งของประชาชนในประเทศที่มีการปกครองนะคะในระบอบประชาธิปไตย เพื่อเปิดโอกาสนะคะให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้อำนาจอธิปไตยนะคะเลือกตัวแทนของตนเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเข้าไปทำหน้าที่บริหารประเทศหรือเลือกสมาชิกวุฒิสภานะคะเพื่อทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ นี่คือบทบาทหน้าที่นะคะของพลเมืองในกระบวนการเลือกตั้ง ต่อไปค่ะ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะและสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเป็นการมีส่วนร่วมนะคะในกิจกรรมทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยโดยมีขั้นตอนสำคัญดังนี้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันและนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง อ่ะ ก่อนการเลือกตั้งนะคะสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเลยก็คือ หนึ่ง ให้ความสนใจและติดตามข่าวการเลือกตั้ง สอง นะคะศึกษาประวัติของผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งและพรรคการเมืองต่างๆ สาม นะคะกระตุ้นให้สมาชิกในครอบครัวและเพื่อนบ้านเนี่ยเห็นความสำคัญของการเลือกตั้ง สี่ นะคะตรวจสอบการมีสิทธิ์เลือกตั้งของตนและสมาชิกในครอบครัวก่อนการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งถ้าเราพบว่ามีความผิดพลาดนะคะให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อแก้ไขให้ถูกต้อง ห้า นะคะสอดส่องดูแลเกี่ยวกับการกระทำความผิดต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในการเลือกตั้ง ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู ระหว่างการเลือกตั้งกันบ้างนะคะหนึ่งก็คือติดตามรับฟังนะคะการหาเสียงของพรรคการเมืองหรือบุคคลที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง สองนะคะสอดส่องดูแลเพื่อไม่ให้มีการทำความผิดในการเลือกตั้ง สาม รณรงค์ให้คนเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากๆ สี่นะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามวันเวลาที่กำหนด ห้า สังเกตการนะคะการลงคะแนนและนับคะแนนอันนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะเด็กๆคะ หกนะคะติดตามการประกาศผลนับคะแนน ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังการเลือกตั้งกันบ้างนะคะ หลังการเลือกตั้งนะคะ มีอะไรบ้างคะเด็กๆคะ หนึ่งนะคะ ก็คือติดตามผลการทำงานของพรรคการเมือง หรือบุคคลที่ได้รับเลือกตั้งนะคะ ว่าปฏิบัติหน้าที่หรือนโยบายที่วางไว้หรือไม่ สองนะคะ เข้าลงชื่อถอดถอนผู้ที่ทุจริตนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ทุจริตในที่นี้ก็คือการทำไม่ดีอะค่ะ ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนะคะ แล้วก็ทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกันบ้างนะคะ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ หนึ่ง ก็คือมีสัญชาติไทย หรือได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่ากี่ปีคะ อ่า ไม่น้อยกว่า ห้า ปี สอง นะคะ เป็นผู้มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง สาม นะคะ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนั้นนะคะ เป็นเวลาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันบ้างนะคะ หนึ่ง นะคะ เป็นภิกษุสามเณรหรือนักบวช อันนี้เลือกตั้งไม่ได้นะคะ สอง อยู่ในระหว่างเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง สาม นะคะ ต้องคุมขังอยู่นะคะ โดยหมายของศาลก็คือเป็นนักโทษนั่นเองนะคะ ห้า อ่า ขออภัยค่ะ สี่ นะคะ วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนนะคะ นี่คือบุคคลต้องห้ามนะคะ มิให้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง อ่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบแล้วหรือยังคะ ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบแล้วเนาะ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะ บรมนาถบพิตร เสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดาร ตรงกับทศพิธราชธรรมในข้อใด โอ้โห โจทย์ข้อนี้นะคะ ง่ายมาก ไม่ยากเลย และครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ย น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วเนาะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่หนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะก็คือข้อที่สามนั่นเองค่ะ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ เสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารตรงกับทศพิธราชธรรมในข้อใด ก็คือความเพียรนั่นเอง สาเหตุที่เฉลยข้อที่สามนะคะ เพราะการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารนะคะ ต้องใช้ความเพียรนะคะ อย่างมากในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อให้ความช่วยเหลือราษฎรและพัฒนาพื้นที่ห่างไกล สำหรับข้อที่หนึ่งนี้มีใครตอบถูกบ้าง มีไหมคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะ สำหรับคนที่ตอบไม่ถูกไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์ถามว่าพระบาทสมเด็จนะคะ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยให้แก่ผู้ประสบภัย ตรงกับทศพิธราชธรรมในข้อใด โอ้โห โจทย์ข้อนี้ยาวมากนะคะ เด็กๆค่อยๆคิดวิเคราะห์นะคะ หนึ่ง ความอดทน สอง การบริจาค สาม ความซื่อตรง สี่ ความอ่อนโยน ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า และเดี๋ยวไปฟังครูฝนเฉลยข้อที่สองกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สองแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สองนะคะก็คือข้อที่สองนั่นเองนะคะ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะ บรมนาถบพิตร พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยให้แก่ผู้ประสบภัยตรงกับทศราชพิธรรมในข้อใด ก็คือการบริจาค สาเหตุที่เฉลยข้อที่สองนะคะ การบริจาคก็คือการเสียสละความสุขส่วนตนนะคะ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันข้อที่สามกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่สามนะคะ โจทย์ถามว่า นักเรียนนะคะ จะปฏิบัติตนตามหลักทศพิธราชธรรม เรื่องความอ่อนโยนเนี่ยได้อย่างไร โอ้โห โจทย์ข้อนี้นี่ง่ายมากนะคะ ไม่ยากเลย และครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยมองจากตัวเลือกแล้วนะคะ ก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วเนาะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือ ข้อที่สองนะคะ บริจาคสิ่งของให้ผู้อื่น ข้อที่สามนะคะ ไม่ตอบโต้ที่เพื่อนมาต่อว่า สี่ แสดงความเคารพโดยการไหว้เมื่อพบผู้ใหญ่ โอ้โห โจทย์ข้อนี้ง่ายมากค่ะ อย่างที่บอกไม่ยากเลย เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่สามกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สามแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สามนะคะ ก็คือข้อที่สี่นั่นเองนะคะ นักเรียนเนี่ยจะปฏิบัติตนตามหลักทศพิราชธรรมนะคะ เรื่องความอ่อนโยนเนี่ยได้อย่างไร ก็คือแสดงความเคารพนะคะ โดยการไหว้เมื่อพบผู้ใหญ่ สาเหตุที่เฉลยข้อที่สี่นะคะ เพราะเป็นการแสดงออกถึงการมีกิริยาที่สุภาพนุ่มนวลนะคะ และก็มีสัมมาคารวะ อ่ะมีใครตอบถูกครบทั้งสามข้อแล้วบ้างมีไหมคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะ สำหรับคนที่ตอบไม่ถูกไม่เป็นไร เรายังเหลืออีกสองข้อนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันข้อที่สี่กันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ข้อที่สี่นะคะ โจทย์ถามว่าชาติที่มีพระมหากษัตริย์ปกครองนะคะ โดยยึดหลักทศพิราชธรรมเนี่ย ส่งผลต่อประเทศชาติอย่างไร หนึ่งนะคะ คนในชาติเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สอง เกิดความแตกแยกภายในชาติ สาม คนในชาติเนี่ยมีฐานะร่ำรวย สี่นะคะ เกิดความล้าหลังในการพัฒนาประเทศ โอ้โห ข้อนี้เด็กจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะ แต่ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยน่าจะหาคำตอบข้อที่สี่นี้ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปเฉลยข้อที่สี่กันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สี่แล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สี่นะคะก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ชาติที่มีพระมหากษัตริย์ปกครองโดยยึดหลักทศพิราชธรรม ส่งผลต่อประเทศชาติอย่างไร ก็คือคนในชาติเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สาเหตุที่เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ หลักทศพิราชธรรมเนี่ยเป็นหลักธรรมนะคะสำหรับผู้ปกครอง หากผู้ปกครองประเทศเนี่ยมีหลักธรรมนี้นะคะ บ้านเมืองและประชาชนในชาติเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบข้อสุดท้ายและท้ายที่สุดกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ นั่นก็คือข้อที่ห้านั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ โจทย์ถามว่าการกำหนดนโยบายนะคะ ในการพัฒนาประเทศเนี่ยเป็นอำนาจของฝ่ายใด โอ้โห โจทย์ข้อนี้นะคะ ง่ายมากไม่ยากเลย หนึ่งนะคะ ฝ่ายนิติบัญญัติ สอง ฝ่ายตุลาการ สาม ฝ่ายบริหาร สี่ ฝ่ายค้าน เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อคลิปสไลด์ก่อนหน้านี้ อ่ะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวครูฝนจะเฉลยข้อที่ห้าให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่ห้าแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่ห้านะคะก็คือข้อที่สามนั่นเอง การกำหนดนโยบายนะคะในการพัฒนาประเทศเนี่ยเป็นอำนาจของฝ่ายใดก็คือฝ่ายบริหาร สาเหตุที่เฉลยข้อที่สามนะคะ เพราะเป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่ายบริหาร โดยมีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารนั่นเอง อ่ะมีใครตอบถูกครบทั้งห้าข้อบ้าง มีไหมคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะ สำหรับคนที่ตอบไม่ถูกครบทั้งห้าข้อไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถทำแบบทดสอบย้อนหลังได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะครูฝนขอฝากแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ คำชี้แจงนะคะ เขาให้นักเรียนนะคะ วาดภาพหรือหาภาพนะคะ จะวาดภาพหรือหาภาพก็ได้นะคะ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะ ของพระมหากษัตริย์ไทย ติดลงไปหรือวาดลงในสี่เหลี่ยมนะคะ พร้อมกับตอบคำถาม ซึ่งคำถามนะคะจะมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกัน นักเรียนคนใดนะคะที่ไม่มีหนังสือเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันเปิดเรียนนะคะ เดี๋ยวครูฝนเนี่ยจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ย้อนหลัง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูฝนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้ และก็ทำแบบฝึกหัดด้วย ครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย